วิธีเขียนพยัญชนะเกาหลีพยัญชนะเดี่ยว เริ่มจากตัวแรกค่ะก็คือตัวคีออก คีออกนะคะให้เขียนขีดแบบนี้1 2 1 2 1 2 1 2แรกๆให้เขียนเต็มบรรทัดไปก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้อื่น1 2 1 2ต่อไปตัวทีกึดค่ะ1 2 2 1 2 1แล้วก็2อันนี้คือตัวทีกึดนะคะ ต่อไปตัวรีอึล รีอึลก็เขียนขีด1 1แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็2 3 1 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 2 3ต่อไปตัวมีอึม มีอึมก็คือสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ1แบบนี้2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ต่อไปพี่อึบ1 2 3 4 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 1 2 3 4นี้นะคะ ต่อไปตัวชีอดค่ะ ให้ขีดเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะเฉียงเฉียงแล้วก็เฉียงมาตรงนี้อีก1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2นี่คือชีอดนะคะ ต่อไปอีอึงอีอึงก็เลขกลมๆก็กลมๆไปเลยนะคะ เป็นวงกลม ต่อไป ชีอึดนะคะตัวชีอึดก็ ขีดมาหนึ่งแบบนี้ แล้วก็สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นี่คือชีอึดนะคะต่อไปชีอึด ชีอึดเขาจะมีหัวแล้วก็ขีดหัวให้เขาก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม หัวเขาจะเฉียงเฉียงงี้ก็ได้นะคะขีดเส้นเฉียงลงมางี้นิดนึง แล้วก็ สอง สาม หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสามคือหัวเขาตัวนี้จะต้องอยู่ตรงกลางเนาะหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ สอง สามหัวนี้นะคะให้เขาอยู่ตรงกลาง หรือจะแบบนี้ก็ได้นะหนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสามได้นะคะจะเป็นเฉียงแบบนี้หรือจะเป็นขีดตรงแบบนี้ก็ได้ทั้งสองอันนะคะนี่คือชีอึด ต่อไปขีด ขีดก็ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองขีด ต่อไปที่อึด หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สองสามสี่หนึ่ง สองสามนี่ก็ได้หนึ่งสองสาม ต่อไปพี่อึบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สามสี่พี่อึบนะคะต่อไป ฮีอึด ขีดหัวเฉียงๆนี่นะคะแล้วก็เส้นตรง แล้วก็กลมๆขีดเฉียงแล้วก็เส้นตรงอันนึงแล้วก็กลมๆตรงช่องว่างตรงนี้ก็คือให้ว่างนิดนึงนะคะตรงนี้ ขีดเฉียงนี้ตรงเส้นตรงนี้ติดกันได้แล้วก็ตรงกลมๆตรงนี้เว้นช่องให้เขาเหลือตรงนี้นิดนึง 1 2กลมๆ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3คือฮิอึดนี่นะคะนี่คือวิธีเขียนพยัญชนะเดี่ยวของเกาหลีทั้งหมด14ตัว